อีกหนึ่งคันครับ รถทำมาหากิน รถใช้งานกับ Toyota REVO สองจุดเจ็ด เบนซินบวก ซี เอ็น จี อันนี้เป็นกระบะหัวเดี่ยว รถรุ่นนี้ประหยัดทั้งค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและค่างวด ค่างวดเขาอยู่ประมาณแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับพิกที่โชว์รูม Perfect รถมือสองกรุงเทพครับ วันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งคันครับ รถทำมาหากิน รถใช้งานกับ Toyota REVO สองจุดเจ็ด เบนซินบวก ซี เอ็น จี ที่คุณเห็นอยู่ครับคือรถปี สิบเจ็ด เครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซิน แน่นอนครับ อันนี้เป็นกระบะหัวเดี่ยว รถใช้งานครับ ใครหารถไปวิ่งงาน ช่วงนี้น้ำมันแพง น้ำมันสูง ตัวนี้เติม ซี เอ็น จี อยู่ลิตรละประมาณ สิบหก บาท ประหยัดเกินครึ่งนะครับ น้ำมันดีเซลก็จะ ห้าสิบ แล้วนะ สี่สิบ กว่าบาทนะครับ เบนซินก็ใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้เพียง สิบหก บาทก็เท่านั้นกับ ซี เอ็น จี และค่างวดสบายจริงๆ คันนี้ผมบอกเลยว่าค่างวดปกติคุณวิ่งงาน เติมน้ำมันถังหนึ่ง สองพัน กว่าบาท ทำงานทุกวันแน่นอนมันต้องเติมมากกว่า ห้า ถัง หก ถัง เจ็ด ถัง แปด ถัง เก้า ถัง สิบ ถัง แต่วันนี้ครับ คุณเติมน้ำมันในราคา เอ้ย เติมแก๊สในราคาน้ำมันเนี่ย คุณจะเติมแก๊สได้ถึง สิบ ถัง สิบห้า ถัง นะ เพราะถังหนึ่งมันไม่กี่ร้อยเองนะครับ ถังหนึ่งแค่ไม่กี่ร้อยเอง เพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้ประหยัดทั้งค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและค่างวด ค่างวดเขาอยู่ประมาณแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถจัดสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี ตัวรถไม่ต้องพูดอะไรมาก พูดแค่รายละเอียดของงวดผ่อนกับค่าใช้จ่ายแค่นั้นเองนะครับ ใช้เงินออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนต่างให้อีก สี่หมื่น จบครบเลย อยากได้แบบไหนอย่างไรบอกนะครับ ล้อแม็กทะนะครับ รับน้ำหนักได้ดีแน่นอน ใครอยากได้ยางใหม่ก็ลองติดต่อเอาโปรโมชั่นเปลี่ยนได้นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะ วิทยุวิทยุนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อบลูทูธได้ด้วย นะลูกน้องบอกเลยว่าไม่เบื่อแน่นอนที่ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ ตื้อๆตลอดพยงพยางปูครบนะครับ กระบะท้าย ยาวๆนะครับ น่าใช้นะ REVO สองจุดเจ็ด เบนซินปี สิบเจ็ด นะครับ กระบะใหม่ๆเนียนๆเลย หรือใครอยากได้เป็นคอกสูงนะครับ เป็นตู้ทึบ ปรึกษาได้ใช้เงินโปรโมชั่นของเรา ทำเพิ่มได้นะครับ ลูกค้าก็ใช้เงินออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่าเดิมเลยนะครับ นะ ก็ฝากด้วยนะกับอีกหนึ่งคันครับ กับรถสวยๆแบบนี้ กับ Toyota REVO สองจุดเจ็ด เบนซิน บวก ซี เอ็น จี นะครับ ค่างวดอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี และประหยัดทุกอย่าง ประหยัดจริงๆ ประหยัดแน่นอน ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ